ก็ยืนเฮ็ดซึงลึงอยู่แท้เธอ หือ แถวบ้าน เอิ้น เซเว ช็อกเหรอ เห็นนกปาก ปากมันนะยาว ยาวกว่าของแกเป็นร้อยเท่าเลยนะรู้เปล่า มึงย้านมันบ่ ย้านนกปากห่างอยู่ โตมันใหญ่เนาะ ไปไสเบิดล่ะ มึงจะช็อกอีกนานไหม หือ ยืนช็อกอีกนานไหม จะยืนช็อกอีกนานไหม ฮะ ฟื้นสักทีสิ ยังไม่ฟื้นอีก ไม่กูก็อยู่ไกลที่สุด แม่นยัง ฝูงนกปากห่างตัวหนึ่ง อะไร <laughs> นู่นดูไก่ดูไก่ดูไก่ ดูไก่ มันยืน มันยืนงงอยู่นั่นน่ะเห็นปะ ไก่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  ไก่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  มาหมามาหมาหมา <laughs> อามาหมามาหมาหมา ไก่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  เฮ้ย มึงเห็นนกปากห่างก่อนนะมันสิจกตามึงนะเห็นปะ นกปากห่างอ่ะ ไอ้ได้หอยกินอีกแล้ว น้ำท่วม ฝนตกเบิดคืนน้ำแฉะเบิดเบิ่งแหน่ เบิ่งน้ำ อืมอะไร ดูไก่ดูไก่ น่าดูไก่แล้วนะ มันยืนงงอะไรเนี่ยหึ ยืนเบิดไปเบิดมาอยู่ นกปากห่าง ห่าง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  เสียงอะไร เปิดกว้างๆออกมา ย่าง ย่างงับงับอยู่นะนก นกกระยางด้วยนะ นกเอี้ยงนกกระยาง อีนี่อีไก่ อะไรลูกเนี่ยอีหมาเนี่ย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 อีหมา นกปากห่าง โอ้ย แดด ตะเวนขึ้นแล้ว ตะเวน ยังเว้นแดดยังเมื่อคืนฝนตก แม่อะไรบ่นอะไรนักหนาลูกฉันเนี่ย อืม น่าจะส่อง นกปากห่างเนี่ย อืมเนาะ หมานี่ก็วุ่นวาย ไปแล้วก็ได้ หมาวุ่นวาย